ตอนนี้นะคะวอดอยอยู่ที่ร้าน Gyukaku นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้าน Gyukaku นะคะ เป็นสีหน้าของวันนี้นะคะ พี่แม็กปิ๊ปปี้นะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ฝั่งโน้นเจ๋งกับพี่ไม้ สวยที่สุดเลยไอที่มาชิคาโก้นะคะร้าน Gyukaku นี่ก็เป็นร้านที่แบบว่าปังปุริเย่อะแต่ว่าแอบแพงนิดหนึ่งนะเขาก็จะเป็นแบบ Japanese grill นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นแบบหนังหน้าของแบบเมนูนะคะ วันนี้เราก็กินแบบ all you can eat เด้อก็แบบสั่งได้เลยแบบไม่อั้นนะคะ อืมคนละห้าสิบเหรียญนะคะ ก็มีเจ้าแม่คอยสั่งนะคะ เจ้าแม่รู้ทุกอย่างนะคะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ทำที่นี่นะคะ คือแบบไม่ต้อง train แล้วค่ะงาน
ท้องนะคะเนี่ยท้องท้องอยู่ก็กิน
เนี่ย <laughs> คือครั้งที่แล้วจะให้นั่งในครัว คือครั้งที่แล้วจะให้นั่งในครัว คือครั้งที่แล้วจะให้นั่งในครัวแล้วนะคะ นั่งในครัวแล้วนะคะ ครัวแล้วนะคะ ว้ายเร็วใจ เจ้าแม่
Please. Should I do the beef to the meat now?
ที่แวะมาชิคาโก้นะคะ ก็ต้องลองทานค่ะ นี่ก็เป็นลิ้นวัวจ้า นี่พรีเมียมมาก ๆ เลย อันนี้เนื้ออะไรวะปอ นี่เนื้อฮารามิคืออะไรวะ ก็คือฮารามิ
Skirt steak
skirt steak จ้า อันนี้คืออะไรครับพี่แม็ก
Bistro hanger steak.
โอ้ยทำร้านนี้ล่ะคะพี่
Pork belly.
pork belly ทำไมรู้ทุกอย่างเลยคะ โอ๊ย โอ๊ยพนักงานมาเอง โอ้ยมันดูน่าทานมากเลยค่ะ โควิดไม่กลัวค่ะ กลัวไม่ได้กิน <laughs> กลัวไม่ได้เที่ยว อุ้ย อันนี้ก็เป็นเนื้อนะคะ อันนี้เป็นเนื้อปอเนื้ออะไรนะลืม เอฮิฮารามิ อันนี้ก็เป็นเนื้อฮิรามินะคะฮิรามิ เรียกไม่ถูก อืมละลายในปาก ละลายในปากเลยค่ะ อร่อย อืม แล้วดูนี่ไอติมของเขาน่ารักมากเลยค่ะ นี่เป็นไอติมวานิลานะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นไอติมชาเขียวจ้าน่ารักกลมบล็อกเลย และนี่ก็ของเขาที่นี่นะคะคือ s'more นะคะ เอาไว้ปิ้งนะคะ ก็แบบอร่อยมากฮัลโหลอ่าเนี่ย อันนี้ก็อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะ เราก็แบบแปะมาร์ชเมลโล่นะคะ เนี่ยใส่ปิงปิงปิงพอเหรอ
Small นี่ไม่ได้แบบ small
s'more ที่แปลว่าเล็กใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เนาะ
เกลียดการออกเสียง small
ค่ะก็คือเป็นมาร์ชเมลโล่มาร์ชเมลโล่ เหี้ยบ้านอย่างทอง ว้ายไฟไฟไหม้พี่แม็กช่วยด้วยค่ะไฟไหม้โจโจ้ช่วยด้วยค่ะอีดอกโทรในวันวันสิ มันใหม่เลย ไม่เป็นไรค่ะ ดูดวงมาแล้วไม่เป็นมะเร็ง ดูดวงมาแล้วไม่เป็นมะเร็ง ดูดวงมาแล้วไม่เป็นมะเร็งได้ค่ะ
ดูรวมมาแล้วว่าเป็นโควิดด้วยนะ
ดูดวงมาแล้ว อ่ะปิ้งแล้วไงต่อ
ปิ้งเสร็จแล้วก็ประกบในนี้นะคะแล้วก็เอาอีกแครกเกอร์อีกอันหนึ่งประกบค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ไปก่อนแบบนี้ แพ็คแต่จะต้องช็อกโกแลต ไหนเป็นยังไง
นี่คือกินไปแล้วครึ่งนึง
อ๋อ กินไม่คุยกับใครเลยอ่ะพี่แม็กกี้อะโจโจ้อ่ะตลอดเลย อืมอุ้ยคำใหญ่มากเลยอ่ะครับปากนี่ค่ะ s'more ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นราคานะคะ ค่าเสียหายทั้งหมด สามร้อยสิบสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เราก็เราก็ต้องดูด้วยค่ะว่าทิปต้องให้เท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มันเป็น suggestion เฉยๆค่ะ จะให้มากหรือน้อยกว่านี้
ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ทานข้าวที่อเมริกาต้องให้ทิปด้วยนะคะอาค่ะนี่นะคะ ร้าน Gyukaku นะคะก็เป็นร้านแรกเลยนะคะ ที่วอดอเคยมากินปิ้งย่างตามสไตล์แบบญี่ปุ่นนะคะออยแคนคิดคนละ ห้าสิบห้า เหรียญคูณ สามสิบ ก็ พันห้า พันหก
แต่ว่าคุ้มค่ะ
อ่านี่แหละค่ะ ก็ปิดคลิปแล้วนะคะนะคะ อร่อยนะคะ ก็เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของวอดอจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ และเป็นกำลังใจให้วอดอด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye.